แทบจะไม่เคยขี่ ซี บี ใน body เดิมเลย คันคันเนี้ยครั้งแรกที่ผมขี่ในชีวิตเลยจริงๆ วันนี้ผมก็จะเตรียมรื้อไอ้เจ้าแดงนะผม ซี บี อาร์ นะผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับหยองมาครับอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะเอา ซี บี นะครับผมไป test Gps นะครับผม เจอวัยรุ่นอินโดว่ะ ที่ผมจะเทียบก็คือ ในระหว่างที่เครื่องมันอยู่ในรถ body เดิมของมันนะครับว่า จี พี เอส จะได้เท่าไหร่นะครับผม แล้วถ้าไปอยู่กับ ไอ้เจ้าม่วง จี พี เอส จะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเรา จะ test ด้วยการที่ยังไม่ทำเครื่องยนต์นะครับผม ก็คือถ้าน้องม่วงทำเสร็จวันไหนก็ จะเอา test ก่อนว่า จี พี เอส มันต่างกันไหม ถึงจะยอมเอ่อถึงจะ ยกเครื่องลง overhaul ใหม่นะผม เพราะว่าผมได้รถมาคันนี้ก็ ก้านดังนะครับ ก้านดัง ส่วนเสื้อก็น่าจะฝานมาแล้วครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำไซส์อะไรมานะครับ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปสนามปากีนังเซอร์กิตกันครับผม เติม ห้าสิบบาทนิดเดียวเออ สุดจริง ค่าน้ำมัน คลัตช์โคตรลื่นอ่ะ เออว่ะมันก็แรงดีนี่หว่า ซี บี เนี่ย จริงๆผม แทบจะไม่เคยขี่ ซี บี ใน body เดิมเลย คันคันเนี้ยครั้งแรกที่ผมขี่ในชีวิตเลยจริงๆเอ่อสำหรับ ซี บี นะ แต่ผมว่าคันเนี้ยผมขี่คันแรกในชีวิตจริงๆ ขี่รถถังหน้าเนี่ยผมรู้สึกจะเคยขี่แค่ แอล เอส กับ Beat เค อาร์ เค อาร์ เคยขี่รถรถของพี่เมย์ครับผมตอนที่ไป แว้นในสนามคลองสิบสี่ครับ รถถังหน้าน่ะ ซี บี เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลย โอ้โหคลัตช์อย่างลื่นเลยอ่ะ ลื่นจ้าดเลยคลัตช์ เดี๋ยวผมลองปรับตั้งคลัตช์ให้เข้าอีกนะครับ โอ้โห ลื่นจัด โอ้โหหน้าไมล์เมื่อกี้เกือบร้อยสี่เลยครับร้อยสามสิบเท่าไหร่ร้อยสามสิบกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปดู จี พี เอส กันครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามปากีนังเซอร์กิตแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาที่ จับ จี พี เอส กันนะครับ โอ้รถเยอะ พอสมควรครับรถมันดับบ่อยมากเลยครับผม คอยดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดตับปึ๊กไปเองอะ เนี่ยมันเดินเบาไม่อยู่ไม่รู้มันเป็นที่อะไรครับ เดี๋ยวค่อย หาอาการอีกทีนึง เดี๋ยวรอรถมันว่างๆกว่านี้หน่อยครับตอนนี้รถเยอะมาก ผมลืมจับ จี พี เอส ในโทรศัพท์ว่ะ เออ เกิดรั่ว ป่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โคตรลื่น โอ้โหไอ้พัดอย่างลื่นเลย อ้าวใส่เกียร์หกอ้าวชีวิต ก็ได้ร้อยสี่สิบสี่หน้าไม้นะผมคัดโคตรลื่นเลยอ่ะ คัดลื่นมากๆเดี๋ยวเราค่อยไปดู จี พี เอส อีกทีนึงครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอไปดู จี พี เอส ใน GoPro อีกทีนึงนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะรวนไหมนะ เพราะว่าเข้ามาทางนี้มันรู้สึกมันจะโดนสัญญาณรบกวนประจำเลยครับ ไม่โทรศัพท์ก็ GoPro ไม่ GoPro ก็โทรศัพท์อ่ะสัญญาณชอบรวนมาก เนี่ยเห็นไหมรถแม่งดับอีกแล้ว โอ้โหลืมใส่เกียร์หกจะรั่วเลย ดูครับในโทรศัพท์จะได้เท่าไหร่ ในโทรศัพท์ได้ได้ร้อยยี่สิบเจ็ด จี พี เอส นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูใน GoPro ทิ้งนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นการ test รถ ซี บี นะครับผม สภาพรถก็จะประมาณนี้เลย ส่วนล้อแม็กกับยางนี่เดี๋ยวผมน่าจะขายนะเพราะผมเอาไว้ก็ไม่ได้ไม่น่าจะได้ใช้อะไรครับชุดทรงชุดสีอะไรก็น่าจะ ขายซากครับผมแยกอะไรขายนะครับผม โอเคหลังจาก จบตรงนี้ไปเดี๋ยวผมจะทำการ รื้อ เจ้า ซี บี นะครับผม แล้วก็จะเอาเครื่องลงนะครับเครื่องชุดไฟครับผม เอาลงจากโครงนะครับผม ยังไงถ้าใครชื่นชอบหรืออยากติดตามผลงานก็ ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากช่องหยองมาครับด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หยองด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวถ้าปั้นรถเสร็จเมื่อไหร่ก็จะ เตรียมออกคลิปนะครับผมเหมือนเดิมครับผม ไป
Thousand years later.
โอเคครับหลังจากที่เราไป test จี พี เอส มาแล้วนะผมวันนี้ผมก็จะเตรียมรื้อไอ้เจ้าแดงนะผม ซี บี อาร์ นะผมก็จะ รื้อออกหมดเลยพวก ชุดล้อชุดอ่าชุดสีอะไรเงี้ยไม่แน่ผมก็จะแยกขายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะรื้อตรงไหนก่อน <laughs> ไม่เคยจะรื้อเลย ซี บี อาร์ โอเคเดี๋ยวเราจะ รื้อกัน ไป โอเคครับโอ้สู้ตั้งนานกว่าจะเอาน็อตชุดสีตัวอกไก่ตัวล่างออกได้นะครับตัวปลาฉลาม นี่ดูน็อตหัวน็อตดิ ดูหัวน็อต กว่าจะออกได้ต้องผมก็ต้องเจียหัวน็อตผ่าเพื่อที่ ที่จะตอกออกให้ได้นะครับผมโอ้โห กว่าจะเอาออก ได้พักหนึ่งเลย โอเคตอนนี้ผมก็รื้อชุดสีมาได้ เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ว่าก้านมันดัง ขนาดไหน ก่อนที่เราจะทำเครื่องใหม่ทั้งตัวนะผมโอเค ผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องผมจะทำเครื่องใหม่ทั้งตัวหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรื้อผ่าเครื่องเช็คอีกทีนึงแต่ว่าผมจะผ่าหลังจากที่ผมเอาขึ้นโครง ไอ้ไอ้เจ้าม่วงเสร็จแล้วนะผมผมถึงจะ ค่อยทำเครื่องทีหลังสุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องเลย นี่ครับเครื่องก็จะ สภาพใช้งานหนักพอสมควรครับรถเกือบสองแสนโลครับผม รถเดินเบาไม่อยู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าที่เป็นที่หน้าแบบเซ็นเซอร์ไม่สะอาดหรือยังไงนะผมเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังให้ดูครับ แต่ผมจะไม่เบิ้ลนะผม โอเค นะมันจะดับอ่าเห็นปะมันจะดับเองมันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เซ็นเซอร์หรือเปล่า เซ็นเซอร์ลิ้นน่ะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอาการนี้ แต่เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้เลยชุดหัวก็คือ ชุดหัวมันไม่ดังนะครับชุดหัวเงียบมากมันจะดังช่วงท่อนล่างนะผมแล้วก็อาการคลัตช์ลื่น หนักมากนี่นะครับข้างเสื้อยังมีรอยเขียนไว้เลยนะ ก็น่าจะรอยฝานลูกมาแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไซส์อะไรนะผมก็กาวก็ใช้ทากาวปาเกนกาวสีขาวนะครับน่าจะกาวโตต้าเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเพิ่งฟ้านมาแล้วก็ขายรถทิ้งอะไรประมาณนี้นะผมก็กล่องก็เป็นกล่องเดิมรถเดิมๆนะครับผมคันนี้ ที่ได้มา ก็น่าจะเขาบอกว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะวิ่ง Messenger นะครับแล้วเขาก็ขายต่อพ่อค้าอีกทีหนึ่ง แล้วผมก็ไปซื้อที่ พ่อค้าอีกทีหนึ่งที่แถวบางเลนนะครับผม โอเคสเตอร์ก็น่าจะยืนมาข้างหลังนี่สี่สิบสี่ฟันนะครับ ส่วนข้างหน้ายังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเรามาแกะสเตอร์หน้าดูเลยนะครับผมว่ากี่ฟันนะฮะสเตอร์หน้าไม่มีฟันบอกงั้นเดี๋ยวเรามานับเลยแล้วกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สเตอร์หน้ายืนมาสิบสี่นะผมสิบสี่สี่สิบสี่นะครับ ยืนสเตอร์มาสิบสี่สี่สิบสี่ครับผม โอเค ส่วนอย่างอื่นก็อยู่ในตำแหน่งเดิมหมดครับชุดฟงชุดไฟอะไร ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมหมดเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่เซ็นเซอร์มุมเอียงหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะผมไม่เคยรื้อ ซี บี เลยจริงๆผมไม่เคยรื้อเลย ครั้งแรกเลยครับอันนี้ก็น่าจะแผ่นชาร์จ สภาพน่าจะลดหลายปีแล้วมั้งผมว่า หม้อน้ำไม่รู้ใส่น้ำอะไรมาให้เดี๋ยวเราเปิดดูก่อน โอ้โห โอ้โห ฝาหม้อน้ำดีนะขี่มาถึงสมุทรปราการได้เนี่ยให้เพื่อนขี่มาให้ โอเคยังพอมีน้ำอยู่นะครับแต่ข้างในไม่รู้เป็นน้ำอะไร มองเห็นไหมเออกล้องน่าจะเห็นอยู่แต่ผมมองไม่เห็น ก็น่าจะน้ำเปล่านะผม อือหืองานหยาบอีกแล้วกู เดี๋ยวผมก็จะใส่เป็น ที่ผมวางแผนไว้ก็น่าจะใส่เป็นหม้อน้ำ หม้อน้ำโซนิกนะครับผม จะใช้เป็นหม้อน้ำโซนิก โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำการยกเครื่องลงเอ้ยเครื่องลงกันเลยนะครับผม แล้วก็เปิดฝาน้ำนะผมให้น้ำมันไหล โอเคโอ้โหพุ่งจัดเลยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆนะผม โอเคก็ผมขอตัดภาพมาที่ตอนยกเครื่องลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ ใช้เวลาพักหนึ่งครับก็ ไม่เคยรื้อ ซี บี เลยนี่ก็รื้อครั้งแรกนะผมแต่เครื่องเครื่องนี้ผมเคยถอดประกอบ เคยถอดประกอบชุดหัวอยู่แต่ก็นานมากแล้วตั้งแต่สมัยผมเรียนปวชนะครับตอนนั้นผมฝึกงานอยู่ที่ศูนย์ Honda นะผม ก็เคยรื้อท่อนบนของ ซี บี ส่วนท่อนล่างเนี่ยผมเคยรื้อแต่ของ Sonic นะครับผม ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรต่างกันมากแค่อาจจะต่างกันแค่เกียร์นะครับผม ก็นี่ครับ ซี บี ผมก็เหลือแค่รื้อชุดสายไฟพวกแล้วก็พวกเซ็นเซอร์พวกอะไรออกนะครับผมส่วนชุดไฟผมก็ใช้ชุด ไฟของ ซี บี นะผมเดี๋ยวเอามาวายสายใส่น้องม่วงใหม่เดี๋ยวขอ ทำโครงอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ ทำรถเพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามน้องม่วงเลยนะผมจะรอดหรือจะเละนะครับ ค่อยติดตามชมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ